สวัสดีกันด้วยนะครับแล้วเกม Minecraft แล้วนี่ก็อยู่กับคุณ
ผมเองครับปอนครับ
<laughs> มา
<laughs> ไป สีไหนครับ
เซิร์ฟนี้ครับเซิร์ฟนี้
เซิร์ฟไหนครับตัวสีแดงนั่นไงครับ
ไม่ใช่ครับนี่ตัวสีเขียวครับข้างๆตัวสีแดงเนี่ยที่ยืนอยู่ตรงหน้าเนี่ยเข้าไปเลย
มองไม่เห็นครับ อย่านั่ง ใกล้ๆตัวสีแดงศูนย์คนนั่นเหรอครับศูนย์คนนั่นเหรอครับ
นี่เนี่ยศูนย์คนทางนี้
อ่ะ เอาเข้าไปไม่ได้ โอเคเข้ามาแล้ว
อื้อหือ
ด่านนี้ไม่มีคนเข้ามาเลยอ่ะ
หมดอย่าง
มีแค่เอ้ย มีคนเข้ามาแล้ว เย้ อย่างนี้ต้องสู้กันหน่อย เฮ้ยคนเข้ามาเพียบเลยที่8เอาไง รีบโดเลยนะเว้ย
5 13 12 10 9 8 7
ที่8รีบโดเลยนะ แต่ว่า
ไปแล้วแค่จังหวะนี้ ได้เพชรมาหนึ่งอัน
เฮ้ยเพชร เฮ้ยก่อนเลยเฮ้ยกูเดินได้เว้ย
ไปทำอะไรในน้ำ
เฮ้ยตกน้ำที่8เอาเกาะไหม
อยู่ไหน
มาดิอยู่ไหนอะ
เอาดาบมาดาบมา
เอาเกาะไป เอาดาบไปเอาดาบไม้ไป เฮ้ยมันเอ้ยคนนี้มันให้ของว่ะ จะฆ่ามันไหมจะฆ่ามันไหมเอาไงเอาไง
ค่ะ
โอเคอุ้ยมันมีดาบ enchant ด้วยว่ะ
ฆ่าแม่งฆ่าแม่งเลย
เฮ้ย เฮ้ยฆ่าคนนี้ดีไหม
ฆ่าดีไหม
เฮ้ยอย่าฆ่าเลยเขาใส่ใจดีให้ของเรา ตีกัน เฮ้ยฆ่ามัน เอ้า เฮ้ยของมั่งขอของมั่ง ขอของมั่งดิ ดาบเป็นชั้นไม่เอาให้เลยอ่ะ ขอดาบเป็นชั้นหน่อยดิ
เขาจะเอาเหรอ
เอา ไม่เอาอ่ะ นี่ไม่เอาชุด เขา
จะเอาเหรอน้องตีเก่งไหมเนี่ย
นิดหน่อยมีเบ็ดอยู่
เอาอันนี้เลย ดาบเป็นชาร์จหายไปไหนวะ อ๋อนี่ไง
เอาเพิ่มเลือดไหมเอาเพิ่มเลือดไหม
เอานี่นะ
เอาไปเอาไป เอา thank you ขอเพชร ต้องขาดเพชรอีกอันหนึ่งก็จะได้แล้วอ่ะ มีเพชรอีกอันหนึ่งไหมอ่ะ
เฮ้ยระวังตกลาวานะเว้ย
อ๋อ18 นาที ขึ้นไปไม่ได้อะบอกแล้ว เฮ้ยไปตรงนู้นไปตรงนู้น ใครกินอาหารวะ
อุ้ยอุ้ยหลง
อยู่นี่ เป็นไรอ่ะ
ลงโยน
เอา
กินด่วนเลย
โอ้โห ไป
พี่กล่อง
ไหนกล่องเฮ้ยจุ๊บ เฮ้ยอาหารยาพิษ
เอ้า
ยาพิษอาหาร เอาเออหนักสติ๊กเอ็กอยู่ ไป
มีคนอยู่ใกล้ไหมเนี่ย
ไป
มีไอ้ปอนคนเดียวเฮ้ย
โทษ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 
เฮ้ย
ไหนอะไร
ไปดูดีกว่า
เราด้วย ตอนนี้เรามียาพิษอยู่2 ขวด
พี่มีอยู่2 ขวดเหมือนกัน
เยโด เฮ้ยกอง
ฮะ อยู่ไหน
อยู่บนบ้าน เดี๋ยวขึ้นไปเลยมาช่วยด้วย 48ช่วยด้วย
ไปดีรออะไร ฮะ
จิตใจ
เกาะอยู่ไหนวะ
กล่องอยู่อีกทางนึงเฮ้ยอะไรอ่ะ
เอาติดเฉยเลย
48เราด้วย ปุ๊บโอ้โห
ได้อะไรอ่ะอุ้ยขอ
โอ้ไม่ได้ของเพียบเลย ได้ของมาเท่านี้48
ใครเลยมาวะ อ๋อเออ
ใครตายแล้วเอ้ย
อุ้ย
เป็นไร48
ตก ไปที่อื่นไปที่อื่น
โอ้ยเจ็บ เฮ้ยใคร เสียงอะไรอ่ะ รอเราด้วยขอกินอาหารแป๊บหิวอาหาร เดี๋ยวโยนของทิ้งเทเลก่อน
ระวังตกนะนี่เกือบ
ไป
อย่าวิ่งเร็วอย่าวิ่งเร็ว
อยู่ไหนอะ อยู่ไหนอะ อ้าวอยู่ไหนอะ
ทางนี้
อยู่ไหนอะ
เนี่ยหลังเนี่ยหลัง
อ๋อเห็นแล้ว จุ๊บโอ้ยตกระบะโอ้ยโอ้ยโอ้ยเสียวเสียวเสียว
ตกเหรอ
เกือบตกเกือบตกเมื่อกี้
อุ้ยเจอกล่องมาเอาดิ
ไหนเจออะไรมั่ง
จะเอาดาบเพชรไหมถ้าไม่เอาพี่เอา
เอา
เอา
นั่นไงคน
เหลือใครวะ
ใครยืนนิ่งวะน่ะ
วง
เฮ้ยที่แปด นู่น
ฆ่ามัน
เฮ้ยมันวางเอ็นที ฆ่ามัน
โอ้ย
โอ้ยเจ็บ
โอ้ย
โอ้ย เฮ้ยมันมีดาบเพชร อย่าเพิ่งตายอย่า ไม่มีน้ำโอ้ย ที่แปด
วิระวัง เด็กมันเอาเว้ยเด็กมันเอาเว้ย
โอ้ยตาย ฝากด้วย ที่แปดระวัง
เฮ้ยเด็กมันเอาเว้ย เด็กมันเอาเว้ย
ทีไม่เก็บตาย
นี่
ฆ่ามันฆ่ามัน
โอ้ย เด็กมันเอาเว้ย
โอ้ย
นี่ ชนะเว้ยโอเคครับก็ขอจบ part เพียงเท่านี้
นี่ไปเห็นเราไหมเราอยู่หน้าที่แปดเนี่ย
เจอกันใหม่กับ part หน้าขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีครับ